เวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์ไทย ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่มักจะเป็นสุโขทัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นภาพจำหลักเลย
แต่จริงๆ แล้วก่อนหน้านั้นดินแดนแถบนี้ไม่ได้ว่างเปล่าเลยนะคะ มันมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก่อนแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกสองอาณาจักรที่เป็นเหมือนเอ่อเสาหลักก่อนยุคสุโขทัย นั่นก็คือทวารวดีกับละโวค่ะ
ครับผม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ มาสกัดให้เห็นภาพชัดๆเลยว่าสองอาณาจักรนี้ต่างกันยังไง แล้วมันสำคัญกับเรายังไง
เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่ทวารวดีก่อนเลย ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก ภาพที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่รัฐที่มีศูนย์กลางอำนาจที่เดียว แต่เป็นเหมือนกับ เหมือนเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมของเมืองต่างๆ มากกว่า
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือสิ่งที่ยึดเมืองพวกนี้ไว้ด้วยกันอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องการเมืองหรืออำนาจสังกาเลยนะ
โอ้ แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือสิ่งที่แชร์ร่วมกันครับ คือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท กับอีกอย่างคือวัฒนธรรมแบบมอญ พูดง่ายๆก็คือ ผูกกันไว้ด้วยความเชื่อไม่ใช่ด้วยกฎหมาย
โห แบบนี้มันมีหลักฐานที่จับต้องได้ไหมคะว่าเขาเป็นเครือข่ายเดียวกันจริง
มีครับ มีหลักฐานชิ้นเล็กๆ แต่ทรงพลังมาก นั่นคือเหรียญเงินที่จารึกว่าศรีทวารวดีสวารปุญญะ
ๆ สีทวารวดีสวารบุญยะ แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า บุญกุศลของพระราชาแห่งศรีทวารวดีครับ แล้วเราก็เจอเหรียญแบบนี้ในหลาย ๆ พื้นที่ที่ห่างกันมาก
สุดยอดเลยนะ มันเหมือนเราเจอเหรียญยูโรในหลายประเทศ แล้วก็เข้าใจได้ทันทีว่านี่คือกลุ่มเดียวกัน แต่นี่คือทวารวดีโซนเมื่อพันกว่าปีก่อนเลยนะคะ
นั่นแหละครับ มันคือแบรนด์ของยุคนั้นจริง ๆ และแบรนด์นี้มันก็สะท้อนออกมาในงานศิลปะด้วย
อย่างเช่น พระพุทธรูปเหรอคะ
ใช่ครับ พระพุทธรูปทวารวดีนี่เอกลักษณ์ชัดมาก เห็นแล้วรู้เลย พระพักตร์จะแบนๆหน่อย พระขนงต่อกันเป็นรูปปีกา พระโอษฐ์หนา ซึ่งเชื่อว่าสะท้อนลักษณะคนพื้นถิ่นในยุคนั้น แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สำคัญคือ ธรรมจักรกับกวางหมอบ อันนี้เจอแทบทุกที่เลย เหมือนเป็นโลโก้ของเขาเลยครับ
ก็น่าสนใจมากว่า แล้วอีกขั้วอำนาจอย่างละโวที่อยู่ในช่วงเวลาใกล้ๆกันทำไมถึงบอกว่าแตกต่างกันสุดขั้วเลยล่ะคะ
เพราะว่าละโวเลือกเดินคนละเส้นทางเลยครับ คือช่วงแรกๆละโวก็รับอิทธิพลทวารวดีมาบ้างนะ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยก็คือการเข้าไปอยู่ใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอม
อ๋อ ขอมหรือเขมรโบราณ
ใช่ครับละโวกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของขอมในลุ่มเจ้าพระยาไปเลย
เดี๋ยวนะคะ การเปลี่ยนจากวัฒนธรรมแบบมอญทวารวดี ไปอยู่ใต้อิทธิพลขอมนี่เรื่องใหญ่มากเลยนะ มันเหมือนเปลี่ยนระบบปฏิบัติการของสังคมเลย แล้วมันแสดงออกมาในรูปแบบไหนบ้างคะ
ชัดที่สุดเลยคือเรื่องความเชื่อครับ จากพุทธเถรวาทที่เรียบง่ายแบบทวารวดีเนี่ยละโวหันไปนับถือพุทธมหายานกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูตามแบบขอมเลย
โอ้โห เปลี่ยนโครงสร้างความเชื่อไปเลย
ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาก
แสดงว่าศิลปะก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยแน่
คนละโลกเลยครับ จากความสงบนิ่งในศิลปะทวารวดี กลายเป็นสถาปัตยกรรมหินที่ดูเอ่อแข็งแกร่ง ทรงพลัง ยิ่งใหญ่แบบที่เราเห็นที่พระปรางสามยอดในลพบุรี
นึกภาพออกเลยค่ะ
แม้กระทั่งพระพุทธรูปก็จะมีพระพักตร์เหลี่ยมขึ้น และที่สำคัญมากคือ มักจะทรงเครื่องแบบกษัตริย์ ซึ่งมันสะท้อนแนวคิดเรื่องเทวราชา อำนาจ ความยิ่งใหญ่ตามแบบขอมชัดเจนมากครับ
แปลว่าศิลปะของละโวไม่ใช่แค่เรื่องความงาม แต่เป็นเครื่องมือประกาศอำนาจทางการเมืองด้วย
ถูกต้องครับ มันคือการแสดงสถานะที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
งั้นถ้าให้สรุปมรดกของทั้งสองอาณาจักรนี้ล่ะคะ
อืม ทวารวดีได้มอบรากฐานของพุทธศาสนาเถรวาท และวัฒนธรรมชุมชนที่เรียบง่ายให้กับดินแดนนี้
ค่ะ
ในขณะที่ละโวส่งต่อมรดกด้านสถาปัตยกรรมปราสาทหิน และระบบการปกครองที่ซับซ้อนจากขอม ซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนากลายเป็นแกนกลางสำคัญของอาณาจักรอยุธยา
พูดง่ายๆ ก็คือรากฐานของสังคมไทยมีซอฟต์แวร์สองตัวที่ต่างกันติดตั้งมาตั้งแต่ต้นเลย ตัวหนึ่งคือวัฒนธรรมทวารวดีที่เน้นชุมชนกับความเชื่อ อีกตัวคือโครงสร้างอำนาจแบบละโวขอมที่เน้นความยิ่งใหญ่
และนั่นคือประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้เลยครับ ในเมื่อละโวคือรากฐานสำคัญของอยุธยาที่ส่งอิทธิพลต่อมาถึงกรุงเทพ
อืม
มรดกทางวัฒนธรรมแบบขอมที่เน้นความยิ่งใหญ่และโครงสร้างอำนาจแบบที่เราเห็นจากศิลปะของละโวนะครับ มันยังคงฝังรากลึกและปรากฏให้เห็นในสังคมไทยปัจจุบัน มากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับรากฐานทางวัฒนธรรมแบบทวารวดีที่เน้นเรื่องชุมชนและความเรียบง่าย ซอฟต์แวร์ตัวไหนกันแน่ ที่ยังคงทำงานอยู่เบื้องหลังสังคมของเราในทุกวันนี้